ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ เมื่อกี้เราเจอชาหน้าบ้านใช่ไหม ปรากฏว่าเราถ่ายคลิปอยู่ มันก็ไม่ได้มีมือถือจะหา location ถูกป่ะ เลยมาแล้วเดินย้อนหาไปแล้วอารมณ์เสียใช่ไหมหาของแบบว่าหาไม่เจอ แล้วแถมเดินเลยเดินผิดชื่อก็ผิด นี่ชาอีสองอยู่ตรงนี้ทุกคนในที่สุดเห็นไหม เลิศไหม อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราเลิกถ่ายแล้วก็เอาเครื่องนี้ปักหมุดก็จะถึงแล้วปรากฏโลภมากไงขยันถ่ายนึกว่ามั่นใจว่าจะต้องเห็นร้านโดดเด่นแล้วก็พอเห็นปั๊บก็อ้ายชาอีสองอะไรประมาณเนี้ยแต่ปรากฏเลยไปนู่นค่ะทุกคนจ๋าเลยไปนู่นทุกคนไปอีก300 เมตรแล้วกลับมาอ่ะไม่เป็นไรอย่าไปนั่นเลยถือว่าเป็นความผิดของเราเองเอามีหมาน่ารักทุกคนจ๋าชาอีสองถึงแล้วในซอยนี้ทุกคน <coughs> โอเคไหม ไป ทุกคนเดี๋ยวถามน้อง นิดนึงตรงนี้มันซอยอะไรกันแน่ลูกจ๋าเพราะว่าชาวโลกเขาจะงงมากมันขึ้นว่าถนนวัดโบสถ์แต่เอาเข้าจริงๆมันเป็นตรงเนี้ยเป็นถนนพัฒนาการคูขวางถูกไหม
ใช่ค่ะข้างหน้าสวน
59ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
5 อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่มันไปขึ้นในแผนที่ว่าถนนวัดโบสถ์
ค่ะ
มันก็จะงง ถูกไหมแต่ถ้ามันไปขึ้นในแผนที่เราแก้ได้ไหมร้านเราจะได้เวลามีใครมาอย่างที่พี่เดินไปนู่นเดินไปนู่นแล้วพี่โลภมากต้องถ่ายโลเกถ่ายไปพูดไปปรากฏเลยนะแล้วก็เครื่องเนี้ยมัน
อันนี้พี่มายังไงคะ
พี่จะเดินสำรวจมา
ไม่ได้นั่งรถมาเหรอคะ
นั่งพัก ไม่พักโรงแรมชฎาแล้วก็นั่งรถสองแถวสำรวจเมืองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะจะได้เห็นบรรยากาศว่าอ๋อนครเป็นแบบนี้แบบนี้ร้านชาอีสองอยู่ตรงนี้พี่เดินทะลุหลังวัดมาเลยนะเนี่ย แล้วก็หนูต้องไปดูในคลิปพี่นะพี่หลงทางสนุกเลย
ไม่
<laughs> จ้า
เอาเบอร์ร้าน
จ้า บรรยากาศเลิศๆมากทุกคนข้างในฉ่ำๆนะทุกคนจะเป็นถนนเข้าไปข้างในได้อีกเนาะนี่ข้างในทะลุไปไหนได้เหรอ
ค่ะ
ข้างในทะลุไปถึงไหนจ๊ะ
ไปถนนเทิดพระเกียรติค่ะ
อ๋อถนนเทิดพระเกียรติเหรออ๋อไปทะลุแต่ตรงนั้นมันจะเป็นแหล่งอะไรฮะเทิดพระเกียรติ
ค่ะ เป็นโรงแรมอะไร
อะไรประมาณนี้เนาะเป็นโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เดี๋ยวพี่จะต้องกลับเส้นเดิมค่ะจะได้รู้ว่าไปชฎาได้นะฮะเส้นนี้พัฒนาการคูขวางไปอ้อมค่ายวชิราวุธ
กินน้ำอะไรคะ